สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นข่าวอัปเดตซุบซิบของเกมรางดาวนะครับ โดยข่าวในวันนี้เนี่ยก็คือข้อมูลตัวละครของไฮซิเลนแล้วก็สดีด้าเวอร์ชัน3ครับ ล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับเวอร์ชัน3เนี่ยก็ได้ถูกปล่อยมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปข้อมูลต่างๆ ที่อัปเดตมาในวันนี้ให้กับเพื่อนๆกันนะครับ และก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาคลิปของวันนี้ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะ ว่าข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้อาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเชื่อทั้งหมด ฟังเอาสนุกก็พอนะครับ เพื่อความสบายใจของตัวเพื่อนๆเอง แล้วก็ความสบายใจของตัวผมด้วยนะ ก็ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยครับ โดยผมขอเริ่มจากตัวละครที่คนน่าจะสนใจเยอะก่อนละกัน นั่นก็คือน้องสดีด้านะครับ ในส่วนของน้องสดีด้าเนี่ยสำหรับรอบนี้นะ ต้องบอกว่าน้องเนี่ยได้ buff มาเล็กน้อยเพื่อนๆ แล้วไม่รู้เหมือนกันว่า buff ที่ทีมงานเขาเพิ่มในรอบนี้เนี่ยทีมงานเขากลัวว่าน้องจะไม่เป็น best in slot ของไพนอนหรือเปล่า <laughs> เพราะ buff ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะเป็น buff ที่ใช้งานได้แค่ไปนอนเท่านั้นนะครับ ตัวละครอื่นเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เพื่อนๆ เพราะงั้นเดี๋ยวเราก็มาดูสิ่งที่อัปเดตของวันนี้กันเลยครับ อย่างแรก skill ต่อสู้ของน้องสดีด้านะครับ จะได้ buff เพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมนะครับ เมื่อสดีด้าอยู่ในสถานะ Depart สำหรับสถานะ Depart คืออะไรนะครับ มันคือสถานะของไปนอนเพื่อนๆ เวลาที่ไปนอนใช้ท่าไม้ตาย แล้วบังคับคนอื่นออกจากสนาม อันเนี้ยคือสถานะ Depart นะสดีด้าจะทำให้ตัวละครที่มี buff Pirate นั่นก็คือ buff ครบ 6 stack ของตัวละครสดีด้านะครับ ที่พร้อมจะใช้ skill 2 ครั้ง จะได้ buff skill damage เจาะเกราะทุกธาตุเพิ่มขึ้น 10%ครับ เอาจริงๆต้องบอกว่า buff ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าได้เจาะเกราะทุกธาตุเพิ่มขึ้น 10%ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่มันติดอย่างเดียวเพื่อนๆ อย่างที่บอกไปนะครับว่าไอ้ buff อันนี้เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อสดีด้าอยู่ในสถานะ Depart ถูกบังคับออกจากสนามนะครับ ดังนั้นตัวละครที่จะได้ประโยชน์ก็มีเพียงตัวเดียวเต็มๆเลย นั่นก็คือไปนอนนะครับ เพราะตัวละครอื่นในเกมนั้นปัจจุบันไม่มีตัวละครไหนที่สามารถทำให้สดีด้าอยู่ในสถานะ Depart อันนี้ได้นะครับ ก็อัปเดตแรกที่ buff ลูกพี่ไพนอนเนี่ยจบไปนะครับ <laughs> ต่อมาเรามาดูอัปเดตที่ 2 ครับสำหรับอัปเดตที่ 2 ของน้องเซรีด้าเนี่ยจะอยู่ที่ E1 ครับ โดยรอบนี้ E1 ของน้องเซรีด้านะครับถูก buff ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงเพื่อนๆ นิดนึงที่ว่าเนี่ยคือนิดนึงจริงๆนะ เพราะจากเดิมตัวละครที่มี Military Merit นะครับที่เป็น buff เก็บ stack ของน้องเซรีด้าจะได้ buff ไม่สนป้องกันจาก 15%กลายเป็น 16%ครับ พูดง่ายๆเพิ่มมา 1%นะ ส่วนตัวละครไหนนะครับที่มี buff P-Rate หรือว่า buff Military Merit ที่ถูกอัปเกรดแล้วนะครับ จะได้ buff ไม่สนป้องกันแถมเพิ่มไปอีก จากของเดิมเนี่ยอยู่ที่ 18%นะครับ แต่ว่าของใหม่เป็น 20%ครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่มเพียงแค่ 1 กับ 2%เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นโดยรวมถ้าคิดแบบ max เลยนะ buff ขึ้นมารอบนี้เนี่ยเท่ากับว่า ได้ไม่สนป้องกันเพิ่มขึ้น 3%เพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ยมันน้อยมากนะครับ แต่ทีเด็ดของ E1 ตอนนี้มันคือความสามารถใหม่ที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาอยู่ใน E1 นั่นก็คือเมื่อเซรีด้าใช้ skill จะสามารถฟื้นฟูพลังงาน 2 หน่วย ให้แก่เป้าหมายเพิ่มเติมครับ ความสามารถใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานี้ถามว่าดีไหมนะครับฟื้นฟูพลังงานก็ต้องบอกว่าดีเพื่อนๆ แต่มันติดอย่างเดียวที่ว่ามันเพิ่มมาแค่ 2 หน่วย <laughs> แล้วถ้าถามว่าใครที่จะสามารถใช้งานไอ้พลังงาน 2 หน่วยที่เพิ่มขึ้นมานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ แน่นอนว่าหนีไม่พ้นลูกพี่ไปนอนเพื่อนๆ เพราะไปนอนนะครับเมื่อเขาได้รับพลังงาน เขาจะสามารถเปลี่ยนพลังงานที่ได้รับเนี่ยให้เป็น Core Flame เพิ่มเติมได้นะ เท่ากับว่าไปนอนก็จะสามารถใช้งานท่าไม้ตายได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่แน่นอนว่าตัวละครอื่นเนี่ยพลังงาน 2 หน่วยที่เพิ่มขึ้นมา บอกเลยว่าแทบไม่เห็นความต่างครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เซรีด้าได้รับ buff มาใน ver 3ครับ <laughs> มีเพียงเท่านี้เลยเพื่อนๆ ที่เหลือเนี่ยจากที่ผมดูนะ เหมือนจะเป็นเพียงแค่การเรียบเรียงคำใหม่เท่านั้นนะ แต่ตรงนี้นะครับจากที่ดูผมรู้สึกว่าทีมงานเนี่ยเขายังไม่ได้แตะน้องเซรีด้าเยอะ ผมว่ายังมีโอกาสอยู่ที่เวอร์ชัน4เนี่ยน้องเซรีด้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดนะ เพราะรอบนี้จากที่ดูนะครับ ถ้าลองดูความสามารถที่อัพมาทั้ง 2 ตัวแล้วเนี่ย รู้สึกว่างานหลักเนี่ยทีมงานเขาจะไปโฟกัสที่น้องไฮซีเลนก่อนนะครับ แล้วผมเชื่อว่าทีมงานเนี่ยเขาคง ไม่อยากขายน้องเซรีด้าให้กับเฉพาะคนที่มีตัวละครไปนอนหรอกมั้ง เพราะถ้าปรับแค่นี้แล้วไม่มีการเปลี่ยนเพิ่มนะครับ บอกเลยว่าตัวละครอื่นที่สามารถใช้งานได้จริงเนี่ยมันมีแบบน้อยโคตรๆนะ แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าดูจากประวัติตัวละครที่ผ่านมานะครับ ไม่แน่น้องเซรีด้าเนี่ยอาจจะเหมือนกับพี่จิ้งจอกหมาล่าก็ได้ ที่เป็นตัวละคร Best in Slot ของอาเชรอนนะ ทีมอื่นเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ แต่ถึงยังไงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันครับ เพราะมันยังไม่ถึงปลายสายนะ ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 2 สัปดาห์เลยนะครับ เท่ากับว่าน้องเซรีด้าเนี่ยก็ยังมีโอกาสปรับเปลี่ยนได้อีกเยอะนะโอเคก็สำหรับน้องเซรีด้าจบไปครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดเลย นั่นก็คือไฮซิเลนครับ เรียกได้ว่ารอบนี้ไฮซิเลน buff มาแบบชัดมากครับ ก็ตรงนี้เนี่ยชัดขนาดไหนเนี่ยผมไม่ขอฟันธงแล้วกัน พอตรงนี้ผมก็ไปอ่านความคิดเห็นคนที่เล่นสาย DoT มาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกไปคือผมเนี่ยไม่ได้เล่นทีม DoT ผมก็เลยให้ความเห็นมากไม่ได้นะ เพราะงั้นใครที่เป็น main DoT นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าน้องไฮซิเลนเนี่ยเขา buff อะไรมาบ้าง แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ว่าที่ปรับมา ver 3นี้เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับ อ๋อใช่แล้วก็สรุปของไฮซิเลนเนี่ยผมขอสรุปแบบที่ผมเข้าใจนะ ก็สำหรับตัวน้องไฮซิเลนนะครับรอบนี้อย่างที่บอกไปมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับ อย่างแรกเกจพลังงานของไฮซิเลนจะมีการปรับลดลงทำให้น้องเนี่ยสามารถวนท่าไม้ตายได้ดีมากขึ้นนะครับ จากของเก่าหลอดพลังงานจะอยู่ที่ 130 หน่วยนะครับ จะลดลง 20 หน่วย เหลือเพียงแค่ 110 หน่วยเท่านั้นครับ แน่นอนว่าการที่ลดหลอดพลังงานลงนะครับ damage ท่าไม้ตายหรือว่าความแรงเนี่ยก็ต้อง nerf ลงไปด้วยเพื่อนๆ เพราะนั่นหมายความว่าตัวน้องเนี่ยจะวนท่าไม้ตายได้ง่ายขึ้นนะ จากตัวคูณ 300%นะครับ มันก็จะเหลือเพียงแค่ 200%เท่านั้น ต่อมาในส่วนของพรสวรรค์นะครับสำหรับพรสวรรค์ ตอนนี้มันจะสามารถทำงานได้กับการโจมตีทุกรูปแบบแล้ว จากของเดิมมันจะนับแค่การโจมตีปกติ skill ต่อสู้ แล้วก็ท่าไม้ตายเท่านั้นครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของโบนัส stat ใน Trace นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนความเร็ว แล้วก็พลังโจมตีครับ จากเดิมนะครับความเร็วจะได้อยู่ที่ 9 หน่วย จะถูกเพิ่มเป็น 14 หน่วย เพิ่มมาถึง 5 หน่วยเลยนะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนพลังโจมตีเนี่ยจะโดน nerf ครับ จากเดิมอยู่ที่ 28%จะเหลือเพียง 18%เท่านั้นครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับในส่วนของ Trace ยังมีการปรับ buff ความสามารถ Trace ที่ 1 แล้วก็ Trace ที่ 2 เพิ่มเติมมาด้วยครับ โดยความสามารถที่ปรับเพิ่มนี้เหมือนว่าทีมงานเนี่ยเขาเป็นการโยกเพื่อนๆ เพราะความสามารถที่ถูกเพิ่มเข้ามาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นความสามารถที่อยู่ใน Eidolon 1 หรือว่า E1 นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ Trace 1 สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาก็คือ เมื่อไฮซิเลนสร้างโซนจะสามารถฟื้นฟูแต้ม skill ได้ 1 แต้มครับ ส่วน Trace ที่ 2 นะครับ จะมีการปรับให้ท่าไม้ตายสามารถระเบิด DoT ได้แล้ว จากของเดิมเนี่ยจะเป็นเพียงแค่การแปะ DoT เท่านั้น อย่างที่บอกไปนะครับความสามารถของ Trace 1กับ Trace 2ที่เพิ่มเติมขึ้นมานี้เนี่ยของเดิมเนี่ยมันคืออยู่ที่ E1 เลยเพื่อนๆ เพราะงั้นเดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถ Eidolon กันต่อเลยครับ ก็ E1 ปัจจุบันของไฮซิเลนครับ อย่างที่บอกไปความสามารถเดิมเนี่ยมันถูกย้ายไปที่ Trace แล้วนะครับ ส่วนของใหม่ที่ได้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีเพื่อนๆ เพราะตอนนี้นะครับเมื่อไฮซิเลนอยู่บน field DoT จากสมาชิกจะสามารถทำ damage ได้ 124%จากของเดิมครับ ก็คือทีมงานเนี่ยเขาเพิ่ม damage ให้แบบตรงๆเลยเพื่อนๆ <laughs> เพราะความสามารถเดิมเนี่ยก็คือยังอยู่ครบนะครับ แล้วไม่ต้องปลด E1 แล้วด้วย เพราะมันถูกย้ายไปอยู่ที่ Trace ส่วน E1 ก็ได้ damage เพิ่มเข้ามาอีกนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับในส่วนของ E2 กับ E4 ก็จะมีการสลับที่กัน โดยของใหม่นะครับ E2 เนี่ยจะทำให้ Damage Boost ที่อยู่ใน Trace 3 จะมอบให้กับสมาชิกทุกคนนะครับ แล้วก็ E4 ของใหม่ เมื่อโซนทำงานจะทำให้ All Type Resist หรือว่าต้านทานทุกอย่างของศัตรูลดลง 20%ครับ ก็ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นความสามารถที่มีการปรับเปลี่ยนของน้องไฮซิเลนนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยจากที่ดู รู้สึกว่าจะเป็นการเรียบเรียงคำอธิบายความสามารถเฉยๆนะครับ ก็ถ้าผมมีตกหล่นอะไรตรงไหนเนี่ยยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าไว้เลยนะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับความสามารถของตัวละคร 3.5 ทั้ง 2 ตัวที่ถูกปรับมาในเวอร์ชัน3 นี้นะครับ ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะ ยังมีเพื่อนๆเนี่ยอยากเปิดตัวไหนอยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวสำหรับตัวผมบอกเลยตอนแรกเนี่ยผมมี plan ว่าผมอยากเปิดซีด้ามากเพื่อนๆ เพราะซีด้าเนี่ยทั้งความสามารถนะครับ รูปลักษณ์ตัวละคร skill แอนิเมชันอะไรต่างๆที่ใช้เนี่ยผมชอบน้องมากๆนะ เพียงแต่ว่าถ้าความสามารถของน้องมีเท่านี้นะครับ แล้วไม่มีการปรับเปลี่ยนให้ตัวละครอื่นใช้งานได้ง่ายมากขึ้น บอกตรงๆ ผมก็เริ่มลังเลที่จะเปิดน้องอยู่เหมือนกันนะณตอนนี้นะ เพราะ ID ของผมเนี่ยไม่มีตัวละคร Best in Slot อย่างลูกพี่ไปนอนอยู่ด้วยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะมีมาอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตล่าสุดยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に。